อปพรคือใคร มีหน้าที่อย่างไร อปพรคืออาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน มีหน้าที่ในการช่วยเหลือเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และหน้าที่อื่นตามที่ผู้บัญชามอบหมาย จัดตั้งขึ้นตามมาตรา สี่สิบเอ็ด พระราชบัญญัติป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ และระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยกิจการอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยอปพรจะสังกัดศูนย์อปพรท้องถิ่น เช่นเทศบาลหรืออบต ศูนย์อปพรอำเภอ หรือศูนย์อปพรจังหวัด โดยคุณสมบัติของอปพรต้องมีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป และได้รับคัดเลือกให้อบรมหลักสูตรอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน โดยเมื่อจบหลักสูตรจะมีการขึ้นทะเบียนเป็นอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน มีสิทธิ์แต่งเครื่องแบบอปพรและใช้วิทยุของทางราชการโดยมีการมอบหมายเป็นลายลักษณ์อักษร มีสิทธิ์ได้รับเงินชดเชยในกรณีที่ได้รับอันตรายจากการปฏิบัติหน้าที่ จากพระราชบัญญัติสงเคราะห์ผู้ประสบภัยจากการช่วยเหลือราชการ ซึ่งกระทรวงมหาดไทยกำหนดให้วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมของทุกปีเป็นวันอปพร.